สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะชวนทำหมูหวานค่ะ ทำยังไงค่ะ ให้หมูนุ่มละมุนไม่แข็งกระด้าง รสชาติเข้มข้นนะคะ และมีเคล็ดลับง่ายๆมาฝากทุกคนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีหอมแดงซอยค่ะ แล้วก็สูตรนี้เราจะใส่กระเทียมสับลงไปด้วยนะคะ วันนี้เราใช้หมู3ชั้นค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาด และก็หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ ถ้าเราหั่นเล็กนะคะ เวลาเราไปทำแล้วหมูเราจะหดค่ะ จากนั้นตั้งกระทะค่ะใส่น้ำมันลงไปประมาณ 3-4 ช้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนใส่กระเทียมสับแล้วก็หอมแดงซอยลงไปค่ะ เราจะเจียวหอมแดงกับกระเทียมก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้เราใช้ไฟกลางค่ะ เราจะเจียวกระเทียมกับหอมให้สีใสแบบนี้นะคะ เราจะไม่ให้สุกเหลืองค่ะ พอได้แบบนี้แล้วจากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะผัดหมูสามชั้นของเราให้ผิวตึงๆแค่นั้นนะคะ เราจะไม่ให้สุกมากค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ประมาณ2ช้อนนะคะ ซีอิ๊วขาวนี่ก็จะช่วยให้หมูของเรามีความนุ่มแล้วก็มีความหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นให้เราผัดไปจนหมูของเราสุกประมาณ 70-80% นะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสชาติกันค่ะ เราจะปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะ อย่างละ2ช้อน จากนั้นก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ ปริมาณของซีอิ๊วดำนะคะ ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ว่าเราชอบดำมากน้อยแค่ไหนค่ะ น้ำตาลเราจะยังไม่ใส่ค่ะ เราจะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำตาลลงไปตอนนี้ หมูเรายังไม่เปื่อยนุ่มนะคะ ก็จะทำให้หมูของเราแข็ง เพราะว่าน้ำตาลจะไปรัดหมู การที่หมูเราจะนุ่ม เราก็จะทำการเคี่ยว โดยการเราจะเติมน้ำลงไปนะคะ และจะใส่น้ำให้ท่วมหมูแบบนี้เลย แล้วเราก็จะเคี่ยวหมูไปจนกว่าหมูเราจะนุ่มค่ะ นี่นะคะ เราจะใช้เวลาเคี่ยวประมาณ 20 นาทีค่ะ หรือว่าจนกว่าน้ำจะแห้งงวดลงไปนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ระหว่างการเคี่ยวก็ให้เราหมั่นคนเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก้นกระทะจะไหม้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้มันหอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราชิมดูว่าหมูของเรามีความนุ่มมากน้อยแค่ไหน นี่ของเราก็ประมาณนี้เราใช้ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าใครต้องการให้นุ่มกว่านี้ เราก็สามารถเติมน้ำแล้วก็เคี่ยวต่อไปได้ค่ะ ถ้าเราพอใจแล้วให้เราเติมน้ำตาลลงไปค่ะ วันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ 1ช้อน เราจะไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าหมูหวานของเราจะไม่หวานเจี๊ยบนะคะ ก็จะมีความเค็มหวานกลมกล่อมค่ะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติอีกรอบนึงค่ะว่าเราพอใจกับรสชาตินี้แล้วหรือยังนะคะ นี่ค่ะของเราก็ใช้ได้แล้วล่ะเราชอบรสนี้นะคะ นี่หมูของเราก็เริ่มมีความเงางามแล้วหอมมากนะคะ ดูความเหนียวของน้ำนี่นะคะฉ่ำๆเลย ของเราโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแล้วก็เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ หมูหวานเคล็ดลับง่ายๆทำให้หมูนุ่มไม่เหนียว ไม่แข็งกระด้าง รสชาติเข้มข้น ขอบคุณที่รับชมนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้เราไปก่อน สวัสดีค่ะ หมูหวานฉ่ำๆเลย